สวัสดีค่ะ วันนี้จะพูดถึงเรื่องของการวิเคราะห์ศักยภาพภายในองค์กรตามหลักของ 7S ของ McKinsey นะคะ 7S ที่สำคัญได้แก่ 1. เรื่องของ Structure หรือโครงสร้างขององค์กรนะคะ ประกอบไปด้วยใครบ้างนะคะ มีบทบาทหน้าที่สำคัญอย่างไรนะคะ มีผู้นำลดหลั่นกันลงมานะคะ นอกจาก structure แล้วก็ต้องคำนึงถึง strategy นะคะ ก็คือกลยุทธ์ในการดำเนินงานนะคะ ใช้กลยุทธ์วิธีการการบริหารจัดการเพื่อก้าวสู่ความสำเร็จได้อย่างไรนะคะ อันนี้ในหน่วยงานองค์กรนั้นใช้กลยุทธ์อะไรนะคะ แล้วก็สไตล์นะคะ ลักษณะการทำงานนะคะ แนวทางการบริหารจัดการนะคะ มีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ นอกจากนี้ก็เป็นเรื่องของ skill หรือทักษะในการทำงาน มีความรู้ความสามารถนะคะ มีพฤติกรรมในการบริหารจัดการความเชี่ยวชาญนะคะ ในการดำเนินงานอย่างไรนะคะ แล้วก็ staff นะคะ บุคลากรนะคะ มีใครบ้าง มีบทบาทหน้าที่อย่างไร มีศักยภาพ มีคุณสมบัติ มีความรู้ความสามารถด้านใดบ้างนะคะ ที่จำเป็นต่อการดำเนินงานของหน่วยงานองค์กร และขาดไม่ได้ก็คือ System หรือระบบการทำงาน มีระบบการทำงานอย่างไรนะคะ เรื่องของ Input Process Output นะคะ Input ก็คือปัจจัยนำเข้าต่างๆ เงินงบประมาณ คน ข้าวของเครื่องใช้นะคะ แล้วกระบวนการ Process มีการดำเนินงานยังไง มีการวางแผนงาน การดำเนินงาน การบริหารจัดการ การติดตามประเมินผลนะคะ หรือการปรับปรุงอย่างไม่หยุดนิ่งอย่างไร กลยุทธ์วิธีการ โดยเฉพาะในยุค VUCA World โลกแห่งการเปลี่ยนแปลง จะเอาชนะ disruption อย่างไรนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญ แล้วก็คำนึงถึง output ที่จะตามมานะคะ สอดคล้องกับเป้าหมาย วัตถุประสงค์ที่ดำเนินการตั้งไว้ไหมนะคะ อันนี้ก็สำคัญเนาะค่ะ นี่ก็คือหลัก 7S นะคะ แล้วก็บวกอีก 2 ตัว 2S ด้วยกันก็คือ specific tool มีเครื่องไม้เครื่องมือพิเศษไหมในการดำเนินงาน เครื่องไม้เครื่องมือในการบริหารจัดการกำกับดูแลนะคะ รวมทั้งเรื่องของ Shift Paradigm นะคะ Shift Paradigm ก็คือการยกระดับองคาพยพนะคะ ให้ก้าวสู่ ความมีคุณค่าขององค์กรของหน่วยงานให้ดีมีประสิทธิภาพ ทันเกมทันการนะคะ เอาชนะข้อจำกัดหรือวิกฤตต่างๆ ได้ด้วยความราบรื่นนั่นเองนะคะ ดังนั้นการวิเคราะห์ศักยภาพองค์กรนี้ต้องคำนึงถึงจุดแข็งจุดอ่อนของหลัก 7S นี้ รวมทั้งเรื่องของ specific tools และก็เรื่องของ Shift of Paradigm ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ